สวัสดีครับ อยู่กับผมปลื้ม p&p สารพัดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dark Souls Remastered นะครับ เนื้อหาของเราในวันนี้ก็คือเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บแหวนงูทองนะครับ อ่า เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไอเทมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า แหวนงูทองหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่า แหวนงูทองก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จะพาเพื่อนๆไปเก็บกัน แหวนงูทองเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มอัตราการ drop จากมอนนะครับ อ่า ก็ คลิปนี้ผมเพิ่งทำเป็นคลิปแรกก็อาจจะ เลิ่กลั่กหน่อยนะฮะ หรือแปลผิดพลาดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พอดีเพิ่งทำฮะ โอเค โบกมือทักทายผู้ชมหน่อย อ่า ขอเสริมสักนิดนะฮะ แหวนที่จะพาเพื่อนๆไปเก็บกันเนี่ย ก็คือจะไปได้ต่อเมื่อเราต้องสั่นระฆังสองใบก่อนนะฮะ ถึงจะ ไปเมืองนี้ได้ โอเค เมือง เซมฟอร์เทส ป้อมปราการเซม สเตลไม่ได้ อ่า ด่านนี้กับดักค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เวลาเดินก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ทั้งมอนทั้งศัตรู โอเค ค่อยๆไปนะฮะ ปึ๊บ อุ้ย เกือบ สเตลไม่ได้ เตลไม่ได้ โอเค เติมเลือดซะหน่อย โอเค ไปทาง ถ้างงก็ชะลอคลิปได้นะฮะ ตอนที่ผมเล่นรอบแรกก็มึนเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยเกือบ โอ้ย แล้วก็ระวังกับดักที่พื้นตรงนี้นะฮะ โอ้ ยังโดน ไลท์ไทไนท์ชาร์จโอเค อ่าแล้วก็พยายามระวังลูกตุ้มตรงนี้นะครับ อ้าวกิ้งไปละ ยังไม่ตาย เอ้ย เอ้ย คอยดูเลยมันชอบกิ้งลงมา ต่อไปครับ โอ้ยเกือบ ตอนนั้นก็ปล่อยไว้ก่อนครับเรามาวาร์ปเข้ามาตัวนี้ โอเค ระวังกับดักตัวนี้ด้วยครับ โอ้ยโดน มามา ไปเติมเลือดก่อน โอ้ย บล็อกไม่ทันนะฮะ โอเคชนะ ต่อไปก็ขึ้นบันไดไปเลยฮะ นี่ครับเราก็คือต้องตามลูกกิ้งลงไปบันไดตรงนี้นะฮะ โอ้ย ยังโดนอีกเหรอ <laughs> สาหลบแล้ว โอ้โหโดนสองต่อ กระเด้งเลย ไม่ใช่นะฮะคือผมจะมาเก็บงูทองตัวนี้นะฮะ เก็บเมสโซ เอาไว้บีบ โอเค เราก็จะตามลูกกิ้งที่มันลงไปตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอมันก่อน รอมันกิ้งมาก่อนกิ้งมาละ โอเคเราก็วิ่งตามไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะไปตกบนรู อ่า คือต้อง ก้อนกลมๆเนี่ยมันต้องตกไปในรูนี้ให้เต็มก่อนนะครับถึงจะ ถลายไปชนกำแพงได้นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง มันยังไม่เต็มอีกเหรอเนี่ย โอเค รอสักพักหนึ่งครับ ไม่เต็ม ถ้าลูกตรงนี้เต็มเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งมันก็จะ พุ่งไปชนกำแพงที่เราไอ้นี่ไว้อ่าเต็มแล้วนะฮะทีนี้เราดูมันทะลุกำแพงไปนะครับทีนี้เราก็เก็บ แหวนงูทองได้นะครับ โอเค เข้ามาเอาแหวนงูทองเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันจบนะครับผม คนที่ดูผมมาถึงอยู่ตรงนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าการทำคลิปของผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรฮะก็ติชมกันได้ บ๊ายบายครับ